ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รายงานข่าวด่วนในช่วงนี้นะครับ สื่อทางการยืนยันนะครับ ประธานาธิบดีอิหร่านถึงแก่อสัญกรรมนะครับ จากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวานนี้นะครับ สื่อทางการอิหร่านยืนยันนะครับว่าประธานาธิบดีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ถึงแก่อสัญกรรมจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ จากกรณีเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกหลังจากเครื่องบิน ขึ้นบินจากชายแดนประเทศอาเซอร์ไบจาน ประธานาธิบดีอิบราฮิม อาอีซีแห่งอิหร่านนะครับ เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ฮอสเซน อามีอับโด ลาเฮียนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกนะครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่อื่นๆนะครับล่าสุดสำนักข่าว BBC นะครับรายงานโดยอ้างอิงจากสื่อท้องถิ่นของอิหร่านนะครับไม่พบผู้รอดชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ ขณะนี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเฮลิคอปเตอร์ถูกเผาไหม้วอดขณะที่เจ้าหน้าที่ กาชาดระบุว่าเหตุการณ์ ตอนนี้ไม่สู้ดีนักนะครับล่าสุดสื่อทางการอิหร่านยืนยันว่า ประธานาธิบดีอิบราฮิมอาอีซีแห่งอิหร่านและนาย ออสเซนอามีอับโดลาเฮียน รัฐมนตรีต่างประเทศถึงแก่อสัญกรรมจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าวนะครับเฮลิคอปเตอร์ของประธานาธิบดีอิหร่านนะครับตกทำให้ผู้นำของอิหร่านนะครับประธานาธิบดีอิบราฮิมอาอีซีและก็รัฐมนตรีต่างประเทศนะครับพร้อมกับ ผู้โดยสาร อีกหลายท่านนะครับเสียชีวิตในการครั้งนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของประธานาธิบดี ของอิหร่านนะครับ